วิธีประกอบ 4155 นะครับ อันดับแรกเราต้องตะแคงรถก่อน แล้วใส่ขาตั้ง ใส่ใบมีดทั้ง4อันเลย ต่อไปก็ยึด ช่วงล่างนะครับ ดันขึ้นไปให้เข้าล็อก อย่างนี้นะครับแล้วตามด้วยน็อต ทุกตัวนะครับ ทั้ง4ด้านเลย ต่อไปก็เสียบซ็อกเก็ตนะครับ ซ็อกเก็ตเฟือง ต่อไปก็ใส่ที่เกจดินนะครับ เอาน็อตนี้ออก เราใส่เข้าไปนะครับตามรูนี้ ทีนี้ก็ต่อไปจะเอาแผ่นยึดด้านหลังนะครับเราต้องเอาน็อตออกก่อน ใส่เข้าไป ยึด ต่อไปใส่ล้อล่างนะครับ แล้วยิงด้วยน็อต2ตัวนะครับ รวมทั้งหมด4ตัว ต่อไปวิธีใส่ชุดตักดินนะครับ ตามด้วยน็อตนะครับยึดไว้ ตรงนี้หน่อยครับ ต่อไปก็ใส่ชุด เดินหน้าถอยหลังนะครับ มีซ็อกเก็ตอยู่ เสียบแล้วดันลงนะครับ ทำเหมือนกัน2ด้านเลย ต่อไปก็ใส่กระเป๋าหลังนะครับ เสียบลงไป เสร็จคอเก็ตนะครับ แล้วตามด้วยเบาะหลัง ครับผมก็ ยึดด้วยน็อต2ตัว วิธีการจูนรีโมทนะครับ ใส่ผ่านออกไป รีโมทตัวนี้ไม่ต้องจูนครับสามารถเล่นได้เลย